มาส่งท้ายช่วงนี้นะคะ จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง ที่ยังไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขามีการจัดงานฤดูการท่องเที่ยวแล้วเขาบอกว่าอัตราการเติบโตของรถยนต์คันแรกที่ออกมาเนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยกังวลนะว่าเอ๊ะแล้วบรรยากาศของการเช่ารถเพื่อที่จะเอาไปเที่ยวเนี่ยมันจะลดลงไหมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกับคุณวุฒินันท์นาหิมกันค่ะ
ปกติแล้วเวลานักท่องเที่ยวที่ชอบท่องเที่ยวแบบระยะใกล้ๆไม่กี่ร้อยกิโล มักจะนำรถส่วนตัวไปท่องเที่ยวกันเอง แต่ถ้าเป็นระยะทางไกลๆ ความสามารถในการขับขี่อาจลดลงไปด้วย อย่างที่รู้ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักขับหน้าใหม่ที่เพิ่งออกรถคันแรกมา แล้วขับไปท่องเที่ยวอย่างที่เห็นในช่วงไฮซีซั่นที่ผ่านมาครับ แม้ว่าจะผ่านช่วงไฮซีซั่นมาแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะยังพักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อมาถึงช่วงโลว์ซีซั่นแบบนี้ หลายคนก็เลยใช้เวลาแบบนี้สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของตัวเอง ในการมาหาแพ็กเกจต่างๆ ในแต่ละจังหวัดในประเทศไทย ซึ่งเชื่อว่าหลายคนจะใช้ช่วงโลว์ซีซั่นนี้ไปพักผ่อนกับเพื่อนฝูง ไปพักผ่อนกับครอบครัว อย่างภาพความคึกคักที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ ผมอยู่ในงานกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ บรรยากาศอย่างที่บอกไป แม้จะเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หลายคนต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเมื่อตอนหน้าเทศกาลซึ่งเป็นไฮซีซั่นพอทราบข่าวว่าที่นี่มีภาคธุรกิจท่องเที่ยวหลายรายมาออกบูธก็เลยต้องเดินทางมาดูแพ็กเกจที่คุ้มค่าและตรงใจ แม้ว่าคนที่เดินทางมาเท่าที่ถามดูนะครับ มักออกรถคันแรกกันมาทั้งนั้น แต่ก็ยังต้องอาศัยรถเช่าไว้ใช้บริการบ้างเมื่อท่องเที่ยวในระยะไกล
ก็คือจะดูแพ็กเกจที่แบบอาจจะไม่ค่อยแพงเพราะว่างานเนี้ยจะเป็นงานเกี่ยวกับว่าเป็นพวกรีสอร์ทโรงแรมเงี้ยค่ะคือมาจัดโปรโมชั่นคือเราก็จะไปดูตรงช่วงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะไปกันประมาณกับเพื่อนๆนะคะก็ประมาณ4-5 คนประมาณเนี้ยค่ะ
สนใจปกติแล้วเราไปกับครอบครัวหรือไปกับเพื่อนๆนะ
ไปกับเพื่อนค่ะ
อ๋อทำไมถึงมาหาช่วงที่แบบโลว์ซีซั่นนะครับ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันมีแพ็กเกจราคาพิเศษอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้ fix พวกระยะเวลาในการท่องเที่ยวเพราะว่าบางทีทำงานใช่ป่ะโดยปกติอะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือมันล่วงหน้าได้1 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สามารถ fix ได้ว่าพี่อยากได้เลือกที่ไหนช่วงไหนมันสามารถ plan ล่วงหน้าได้อะค่ะ
อย่างนี้มองว่าตัวแพ็กเกจที่เขาออกมาคิดว่าคุ้มค่าบ้างหรือยังหรือว่ามันน้อยไปหน่อยฮะ
พี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะแพ็กเกจที่ไปค่อนข้างถูกเหมือนกันกับราคาปกติเพราะพี่ก็เคย search ดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ
ราคาถือว่ารับได้ใช่ไหมครับ
รับได้จ้ะ <laughs>
แล้ว ขณะที่ยอดของรถเช่าในปีนี้ ประธานสมาคมรถเช่าไทยบอกว่า นักท่องเที่ยวไทยมักใช้ช่วงวันหยุดระยะสั้น 2 วัน 1 คืน หรือ 3 วัน 2 คืน เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวระยะไกล โดยมักจองตั๋วเครื่องบินไว้ช่วงโลว์ซีซั่นเพราะราคาถูกมาก แล้วหันมาใช้บริการรถเช่าตามสนามบิน ซึ่งเดี๋ยวนี้ทางสมาคมรถเช่าได้มีบริการที่สะดวกด้วยรถประเภทอีโค่คาร์ซึ่งประหยัดน้ำมัน ติด GPS นำทาง พร้อมคู่มือสถานที่ท่องเที่ยว แล้วโลว์ซีซั่นปีนี้ก็เลยคาดว่าการเติบโตของรถเช่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ผมเชื่อว่าปีนี้เนี่ย ยอดจะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม เราไม่มีปัญหาเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นยอดของการท่องเที่ยวเนี่ย จะเพิ่มมากขึ้นครับ ขณะนี้นะฮะทางภาคเหนือกับทางภาคใต้เนี่ย ได้รับความนิยมมากเลยฉะนั้นเราถึงจัดโปรโมชั่นก็คือว่าไปเชียงใหม่ ซึ่งก็สามารถเที่ยวบริเวณเชียงรายได้ลำพูนได้ แล้วก็ขับรถกลับมา แล้วก็มาคืนที่สนามบิน แล้วก็บินกลับไม่เหนื่อยมาก
เพื่อให้การท่องเที่ยวของท่านเป็นไปอย่างราบรื่น สะดวกและมีความสุขที่สุด การเตรียมตัวและวางแผนเดินทางตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะการจองตั๋วเครื่องบินรถโดยสาร หรือรถไฟล่วงหน้าทำให้ได้ตั๋วราคาที่ไม่แพง และเลือกที่นั่งได้ตามใจ ที่สำคัญควรเตรียมสัมภาระ ไฟฉายของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้าให้เหมาะกับสถานที่และตามฤดูกาลที่เดินทางด้วยนะครับ นพกรยงทองถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน